จวด อืม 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 สุดยอด ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้ได้นี่หอยหอยนางรมขนาดกลางๆครับตัวบ่ใหญ่หลาย อ่ะ มาได้ครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมากัมพูชา เกาหลีเอเชียยุโรปอเมริกาไม่กินด้วยกันพี่น้องจินเจ้าอันแอมเบนนามเด่นอันเฮาฟาเนื้อรสใส่ซันเหวยเงามาพี่น้อง บ่อะไรอย่าหางเนาะครับเนาะน้ำลายไหลอากาศก็ฮ้อนฮ้อน มา จวดในว่าเสือเงาเดิมกับโซ โอ้บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวโดนละมา ตัวแดกแขกมัน อืมนี่แหละ แล้วก็พริกเผา chili paste และ seafood sauce นี่พี่น้อง จวด ต้องกินกับ กระถินมา อืม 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 น้ำจิ้มมะเผ็ด อืม อืม จับหลาย ต่อไปนี้พยายาม ลงคลิปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เด้อครับเด้อ มาจวดเด้อพี่น้องอืม อืม เลดิสเอาไว้โดนลาย ไว้คลิปโดน อืม งอนลำมันตัวเอ้ยอร่อยมาก อืม นี่เลยอืม มาพี่น้อง อืมอืม So good. บอกไทยไปฝรั่งไป อืม อืม แปลกนะพี่น้องนะ เวลากินหอยนางรมกับอันอันกระถินน่ะ แล้วก็คือเข้ากันหวานจ้วยๆหรอกอืม บ้านพี่น้องห่อนขึ้นหนองคายบ่ หนองคายฮ้อนฮ้อน อืม มา หอมเจียว พริกเผา ใครอยากใส่อะไรก็ได้นะครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด วันซิลีบ่า อืม อืมบ่ออกอืม ครับมึง ดมตัด อืม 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 Radish อืม มันเป็นตระกูลเดียวกันหัวไชเท้านะครับแต่อันนี้จะมันจะไม่เฟื่อน มันจะกินง่าย มา จวด อืมอืม อืม สุดยอด แซ่บคือเก่า อ่าผมซื้อในแมคโครครับเพิ่นว่าอันหอยอันจากเกาหลี เพิ่นแช่แข็งมา เขาเขามาไล่รอบหนึ่ง แต่โอเคอยู่ครับ อืม ตัวไม่ใหญ่มาก กินง่ายแซ่บ อืม มา มันต้องใช้เวลาเนาะอันนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดซอยจุให้พี่น้อง ไม่ได้ปวดประจำช่องเดี๋ยวจัดเรื่อยๆแบบนี้ ช่วงนี้ว่างละ อืม ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยละมา อืม อืม แซ่บ แซ่บหลายเด้อ ของทะเลมันต้องคู่กับเนี่ย อืม เอา อุ้ยหอมเจียว กรอบมาก บรรยากาศดีดีแต่ก็ฮ้อน นี่พี่น้องไหนอู้ <laughs> มากินกัน อืม ไว้ก่อน แบบ Today I have a medium oyster, fried onion, seafood sauce, and chili powder. The perfect everything. Let's eat together, my friend. มา เห็นขึ้นหยารถ <laughs> อืม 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 ครับ สุดยอดเท่านั้น อืม Pretty crispy. อืม อืม เอาไว้ในถุงในตู้เย็นนะครับ มันจะงอกเองครับน้อง Ladies อืม ครับ ช่วงแสบอากาศอบอ้าว สุดเท่านั้น อืม อาทิเซีย อืม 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 ครับ เนาะ สุดท้ายสุดแล้วสองตัวเนี่ยเอาไว้เพิ่นกินน้ำ อืม ว้า The last one two left I will give the some เออ อืม อืม เพื่อพนำนะพี่น้องเนาะ อืม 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 อร่อย เสียกูด ยำเมียว ว่าหลำหรือเฉียดแซ่บมา เออ อืมแซ่บไปดีครับพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ผมพ่อสุนีพี่น้องได้เมื่อหน้า ผมจะเอาเมนูแซ่บมื้อเด็ดมื้อนึงประจำช่องมากินให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเช้าเช้าวิดีเซนบ๊ายบายกับเอิร์นเงีย love you all love you บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย love you. <laughs>